บอยพี่น้องหน้าที่นี่มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เบิ่งเชอรี่ เชอรี่หน่วยบักยางไงเลยหวานเจี๊ยบจ่อยเจี๊ยบคุณเอาพญายพดเอาแล้วเอาสวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ
Happy New Year ก่อน
Yeah, Happy New Year, everyone.
ว่า คุณน่ะ มามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็เป็นแฮมบัดนี้ก็ กุ้ง เบิ้งกุ้ง เฮ็ดเองได้กุ้งนี่คุณน่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน อันยังน้องน้องนี่ขอน้องก็
กั้ง
กั้งกั้งสามตัวบอกยังไงได้อบ อบกระเทียม กระเทียมอัน pepper แล้วก็ชีส บูไปมาปูบัดที่นี่มามามาพี่น้องมาเลิศสนังแกนมาลุยน้ำกันพี่น้อง พี่น้องบัดที่นี่ลุยลุยลุยมาแล้วพี่น้องบูเลิศสนังแกนเลย <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บูสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนสู่คนเลิศสมัยแกนเลยมาบัดที่นี่มากินข้าวน้ำกัน มีอย่างแนวอุ่นหลายครับพี่น้องเอ้ยคุณน่ะสวัสดีแฟนคลับก่อนไหมเด้อ ดูอย่าง on camera นะเหมือน ลูกสาวก็อยู่ข้างๆอืม
Yeah, สวัสดีครับ Wow.
ลูกสาวขี้อาย มาเป็นอีลุยลูกหลานลุยคนเก่ง มีกั้ง มีกั้งแล้วก็มีอันนี้ อู้โชว์นี่ใกล้ๆที่แฟนคลับฟอดูน้องหันเต็มเต็มๆจอพอแล้วอู้สุดยอดเลยเนาะ
นี่กุ้ง
กุ้ง อืม
แม่กินก่อนจ้ะ
กุ้งแล้วก็มีก้ามปูพุ่นน่ะ ก้ามปูยักษ์ ก้ามปูยักษ์โอ้เลิศสมันเต็นเลย เอาลุยบัดที่นี่
แล้วก็มีกั้ง
อืม
กั้ง
ลุยลุยลุย
กั้งก่อน
โอ้คือแฟนคลับพอนี่ยะเองนะนี่ บ่ได้ซื้อเพิ่นเด้ซื้อเพิ่นมาเฮ็ดเอง
แม่เป็นคนทำ
อืมพ่อแม่เฮ็ดอาหารเก่งบ่น้องบ่
น้องเป็นคนสั่ง
<laughs> น้องเป็นคนสั่งแม่เป็นคนเฮ็ด
ก็
บู๊ย
มีอันนี้ตรงนี้
อืมพุ่นน่ะ
อันนี้ไว้กิน
เอาเข้าใกล้ๆลูกแกนใหญ่แกนหลวง
ตรงก็จ้ะ
บ่ดอเออแกนใหญ่แกนหลวงวันนี้เชียร์ก่อน มาเชียร์ก่อนเร็วๆชนแก้วก่อนชนแก้วก่อนไม่เมาไม่เลิกวันนี้เชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุมสุขคน
Cheers.
Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
Happy New Year, what?
Can you say Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
No, can't say that.
แหม too long for you เนี่ยพญายบอกไทยบ่ได้อืมบ่ได้สองสามคำอืม <laughs> มาที่สิลุยแล้วบัดที่นี่
กินอะไรอย่างก่อนเนี่ยเอาข้าว
เอาเข้ากันน้องๆเนาะ ข้าวเหนียวขาดบ่ได้ที่ข้าวเหนียวเด้ โอ้
ตัวใหญ่มากจ้ะ
บ่ได้ กล้องข้าวเหนียว
โอ้
อู้ อู้เป็นไงค่ะใส่ขี้ใส่หยังออกมาแล้ว เอาลูกอ่ะ กินวันนี้บ่ต้องมาอู้ใช่ไหมอู้
กินแหม
อืมผู้สาวปั่นข้าวใหญ่พุ่น
โอ้ยน้องชอบอันนี้
อุ้ยแม่ลืมทายน้ำจิ้มคือแฟนคลับฟอบ่
แล้วก็
นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่แม่เนี่ยบดสุดสุดยอดเลย
น้ำจิ้มแซ่บมาก
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบว่าซีฟู้ดไหม อืม จิ้มซีฟู้ด
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บมาก
อืม รสสมันจันเลย กินกับปูนี่อืม
น้องกับมีของน้องเอง
จำเปะเลยเนาะ
คนละคนละถ้วยเลย
จำเปะ อืม
Sunday lunch.
อืม อืมฟูไหม
Do you want this one with your prawn?
I have
อืม
Oh, you have.
one each.
Oh, okay.
I have to seafood.
I have two.
อ๋อต้อง I have to I have to อันนั้นเอาหนูไปใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย
Ah,
เอานั่นก่อนเลย
อืมใหญ่ๆเลยว้าโอ้เดือดสนใจเลย
น้องกินอันนี้ก่อน
อืมนี่นะเขี่ยเบิ้งติดพูดนะโอ้พี่น้องแกะเอาแกะเอาคุบแบบว่าสุดยอดเลยเด้ Good มาแล้ว
excellent.
Excellent นะ I'm good cook อ่ะ
Mm. Yeah.
อืม
What do you think I married you?
ก็ I'm good cook <laughs> มานิ้วสิบนิ้วเลยเอามันสดแต่
มาแหละ
ปูน่ะสดสดอืม
ต้องเป็นชีส
สดแซ่บกินข้าวกับหนึ่งปูครับอืมอันนี้ก็เป็นแฮม
I tell you what, that ham's very nice.
ไม่ไม่นะพูด apple sauce apple apple sauce กินกับนี่อันนี้อีสานซอส
มันแค่เข้ากันยัง
กระลองพอก็ try
Isan sauce with with ham.
อืม try ก็ try อืม
Asian fusion.
อืม
Mm.
try everything actually very nice อืมถ้าบ่ลองบ่ฮู้อืมฝรั่งบ่เคยเห็นอันคนไทยอีสานกินแฮมกับกัน seafood sauce นั่นแหละแซ่บอืมเลิศอืม
กุ้งอร่อย
อืมกุ้งแล้วบอกไง
What's that?
อ่า
อีหยังเนาะบัดนี้
I don't know English กั้งอะ
เอ่อ Crayfish I don't know.
Hmm?
I don't know name. Not lobster.
Not
Not lobster, not prawn.
Oh, yeah. <clears throat>
Um
Mm.
crayfish.
I don't know.
No.
You remember Auntie Janine uh like to eat, she go looking in the in the farm, right? And then you say she eat a lot, but that one small one, but this one the big one.
Mm. Yeah.
What is the name? อ่า
Oh,
กั้ง
forget.
มาดูกั้งภาษาอังกฤษนะพี่น้อง มาอยู่ออสเตรเลียสิบกว่าปี ภาษาอังกฤษกั้งบ่ฮู้จัก อ๋ออะไรนึกออกเอา ขยับมันยังไม่
I can't,
บอกเลย
I can't think of the name.
อืมเนาะ
I know what they are though.
อืมอืมแบบ This prawn is amazing.
อูเหมาะ
อืม
เต็ง
I eat the hot while it's hot and I have prawn later.
อืมอร่อยแซ่บ
นี่อากาศเหมาะ
อืมฝนมาตก
หมาฮ้อนมาหนาว
น้องน้องท้ายบ้าน
แดดออก
วันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะว่ายายชมมักกวาดบ้านถูบ้าน ดูดฝุ่นสินะน้องไทยว่าซักผ้าอย่างสินะทำความสะอาดบ้านอย่างสินะน้องไทยว่าแม่
ห้ามทำ
ห้ามทำเด้อสิ
สองวัน
สองวันเป็นน้องเลยว่าอาบน้ำได้ก็ <laughs> บอกบ่ให้ทำความสะอาดบ้านบ่ให้ถูบ้านบ่ให้บ่บ่ให้ซักผ้าบ่ให้ถูบ้านบ่ให้หยัง
ห้ามซักผม
ห้ามซักผมอืมถ้าห้ามซักผมนี่อาบน้ำได้ก็
I have no idea what they're talking about.
<laughs> I talking about New Year. You heard in Thai Thai New Year they are believe believe about in Thai New Year, right?
เจือมาจากจีนเหรอ
Mm, yeah.
I think so.
You think Thai say maybe from China they believe from New Year New Year the China or Thailand, I don't know. I just know from Thai today she say cannot not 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 wash hair,
Not cut hair.
not cut hair, not washing, not clean the house for New Year.
Two days.
Mm, for for two days.
Last day and first day.
Mm, mm.
Why?
For lucky.
For lucky. Mm. But ฝรั่ง don't know. I just know now. Mm. Because Asia Asia people they believe it, you know. But it's good, not hurt anybody. Mm.
โอ้
อืมไงอย่างไงบ้าง
นอนเหมาะ
อืมเห็นส่วนนั้นมันเป็นเส้นๆก็มองไม่เห็นหรอกก็ต้องอยู่ไกลอืมพอตั้งกล้องไว้ใกล้บ่เห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็สิจมไงอืมว่าคือบ่ให้เห็นข่อยสินะอืมแล้วตั้งกล้องไว้ไกลให้เห็นเล่านำ
ยายจะให้ดูยายเอามือน้องเลย
อืมไงบัดนี้เนื้อมันว่าเนื้อเป็นเส้นๆเลยอืม
ปิดหน้าแม่ได้เลย เห็นเขาจ้ะ
เนื้อเป็นเส้นๆเลย
ใหญ่มาก แต่น้องแกะนี่มาได้ไหม
ได้ไปได้คะไม่หรอกครับอืมแม่แกแม่ก็กินหมดอ่ะ
น้ำจีนคือแกะ
อืม โอ้
ต้องทุบก่อน
บันถ้าทุบมันจะเละหมดอ่ะลูก
น้องจะกินกล้าม
อืม ถ้าทุบมันเละหมดอ่ะ
กล้ามใหญ่ๆนี่จ้ะ
น้องบ่ลวกน้องบ่เอาจอนงะยังแม่ก็เอาจอนงะคำเดียว อืมโอ้น้องเลย อ่ะน้องงะนี่เองโอ้ใส่ครับพอแล้วไงจะไงวะแกะออกแล้ว ไม่ได้กินอ่ะพอแล้วพอแหมบอกอ้วนแล้ว
อืมกิน
อ้วนมาแล้วไม่ได้กินอ่ะตกมือตะ
โต๊ะก็ไม่ได้กินนะ
ตกตกมือตะสมน้ำหนัก You want to try this seafood on and this crab ไหมเด้อ
No thanks.
บอกพ่อใหญ่บอกให้กิน
มันเป็นหมอ
พ่อใหญ่บอกมัก แล้วมาเป็นกุ้งแบบนี้เป็นกินอยู่นี่ เหมือนเพิ่นมักอยู่ โอ้มัน
น้ำจิ้ม
น้องใช้ว่าอันแม่เนี่ยส้มๆนะอี ลำใส่อันมะนาวสองหน่วยสองหน่วยไงนะ
น้ำจิ้มหม้อมา
เผ็ดด้วยเนาะน้องเนาะ
เผ็ดส้มหวาน
อืม
ห้องน้ำไผ่ห้องน้ำมันเด้อ
อืม น้องใช้ว่าของน้ำไปของน้ำมันอืม พ่อใหญ่พ่อสิอิ่มหรอ ถ้ากันยินเขาอย่างนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กินก่อน อืม
อืมเรื่องว่า
เนื้อหนักขนาดเนาะ เนื้อมันเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ Beautiful day today.
The wind's cold.
Mm, really cold, huh? Yeah, but very strong sun. But very quiet. I think somebody go, everybody go out. Oh, it is lunch time.
Well, we have to stay home.
Yeah.
We're home people, aren't we?
Mm-hmm.
Just stay home, stay home.
When we go holiday, we go also. Mm. แฮมแซ่บ แซ่บเลย กินกับข้าวเหนียวแซ่บ อืม เลิศ คนยังมดเป็นปั้นเนาะนี่ปั้นที่สองนี่บ่อ้วนอยู่บ่ได้
Moreton Bay bug.
วะ
อ๋อ <laughs> ที่เพิ่นเงียบนะเพิ่นเงียบเพิ่นคิดคิดถึงอย่างซึมนี่แล้วนี่ Say again.
ว่านะ
Moreton Bay bug.
อะไรอย่าง
<laughs> I can't say ตั้งแต่ can't say too. Say say slowly. Never hear this name before.
Moreton
Mountain
Bay
Bear
bug.
Bug.
You know, like a bug, a
อ๋อ
อ๋อ bug อ๋ออ๋อสงสัยจะมันจะหมายความว่าอย่างก็อ่านแมงแมลงสาบหรือเปล่า
fly.
<laughs> bug มันเหมือนแมลงสาบไหมลูกใช่ไหมเหมือนแมลงสาบไหม
ทำไมบักไม่ใช่แมลงสาบเหรอ
ก็เป็นแมลงนะอืม
เพราะว่า กั้งก็เป็นแมลงสาบยังไงไม่ใส่
Moreton Bay bug
Moreton Bay is a place in New South Wales, right?
นะ
And I don't know, they call these bugs,
อืม
these shellfish, Moreton Bay bugs, I don't know why.
See, I tell you shellfish. You want to try one?
No.
เนี่ยเพราะยายบ่ค่อยมักอืมกินหยังก็กินแต่ว่าคันซีฟู้ดนี่ถามไม่เราเราบ่เอาเลยคันแต่ว่าคันเป็นอันกุ้งอันนี้เพิ่นมักอันนี้นี่กุ้ง
แต่กุ้งอะซีฟู้ด
อืมกุ้งอันนี้มักแต่ว่าเป็นซีฟู้ดอย่างอื่นนี่เพิ่นเราบ่ค่อยมักปานใดแล้วว่ามันกินแห้งบัดเฮานี่มักบัดนี้โอ้แห้งยากันกินแห้งล้ำเนาะน้องเนาะ
อืม
โอ้ยไม่บัก
อะไรอย่างก็
Moreton Bay bug.
Moreton Bay bug.
เบ๊เบ๊
อืม Moreton Bay bug น้องก็แค่เป็นคนใส่ชีส
They're probably called something completely different in Thailand, but that's what they call them here.
ใส่เนย เดี๋ยว I tell you กั้งนะ in Thai people they call กั้ง
Gun.
กั้ง
กั้ง
กั้ง not กันกั้ง
Gun.
อืม yeah something like that กั้งอืม
กั้ง
That's easier than saying Moreton Bay bug, isn't it?
<laughs> But I can't say Moreton Bay bug.
อืมน้ำจิ้มเหรอ
อืม
I like this ham. Good.
กุ้งนะ
อืมไม่เห็นได้
Mm?
ไม่เห็นได้ไม่เชฟสิ
Ham, it should be tender.
อ๋อ It's really nice, really nice, more than last time. อืม
I try
อืมน้ำน้องน้ำกันนะน้ำอืม
small one.
Remember, you're scared I pick the wrong one when I buy this one?
อืมอืมอืม
You're scared I buy, buy the wrong one, right?
เนี่ย อืม Very nice.
Mm.
Mm. The the apple sauce very nice.
Mm.
ปกติเขาซื้อแฮมมานี่
อืม
มันจะบ่มี apple sauce ไง
อืม
บัดนี้แม่ไปซื้อกับปอกปอกก็เลือกเอาเอาเนี่ยแม่ว่ามันจะล้ำก็เขาบอกเคยซื้ออันตัวนี้วันนี้ว่าร้องฟออีกร้องฟอล้ำอืม apple sauce แม่ก็เอาแอปเปิลมาทาเลยมันจะเอาเข้าตู้อบเลย
เผ็ด
เผ็ดมาก อืมส้ม ส้มเผ็ด
หวาน
หวาน
โอ้
อืม
แม่กั้งเนาะ
อืม มา กินนะ
อืมอันนี้แบบติดเลย
อ่ะบัสซี่เลย
เขาแรกเขาซื้อมามันติดกระดองมันเนาะอันนี้แบบติดเลย
อืม โอ้เดี๋ยวแม่ไปเอากรรไกรก่อน ไปกรรไกรก่อนพี่น้อง
อันนี้จะโชว์ให้ดูจ้ะ ใหญ่มาก อร่อยมาก
ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู
ทันสมัยแต่ว่า
อยู่กับกูมึงก็ว่าเขาอยู่กับเขามึงก็ว่ากูแต่ตอนนี้ไม่รู้มึงอยู่กับใคร
What are you drinking?
ทันสมัยแต่ว่า
ดิ้งตักซิล่า
<laughs>
ทันสมัยกันลูก
ทันสมัยแต่ว่า
มีแม่มีแม่ทันสมัยมันก็จะอิงกับลูกล่า โอ้ โอ้เนื้อมันน่ะขาวจูนพูน น่ะ น่ะ นี่หนังอ่ะขาวจูนพูนเลย นี่อะไรกันนี่ โอ้ โอ้เหมาะเหมาะเหมาะนั่งกินไว้ทันเลยอ่ะ ที่ติ่งออเดย์เลย โอ้พี่น้องสด ใครหันใกล้ๆเลย
กั้งมากมาก
เงียบบ่เงียบอีหลีเด้นั่งขังบ่ได้ยินเสียงเลยเจ้าหมูเป็นไปใส่หมด
เปิดไปกี่ห้องแล้วจ้า
อืม ในซอยนี่มันมีเลยเนาะนะฮะนี่นี่ซอย nobody
When they go holiday, never not see them.
Even the next door see and twin boy and everybody. After we eat we go knock you want go knock
What for?
<laughs> Fuck allow something to do.
Maybe we finish seven p m.
Mm.
Maybe what?
Maybe we finish
Maybe we finish seven o'clock.
finish eating seven o'clock. <laughs> Cannot go.
And then stomach full one sleep. You and me remember that day you and me after lunch, right? You and me go up there.
Yeah, very quiet. I think what what and then
Yeah. Mm.
not here, nobody downstairs.
I just went upstairs,
Yeah.
lay down for a little while, knock out for three hours.
Knock out. Yeah, knock out for until seven o'clock, right? Yeah.
Something like that.
Yeah.
And then I said I'm gonna get up otherwise.
Yeah. พากันไปกินข้าวเที่ยงเลยพ่อแม่ลูก กินอิ่มแล้วเนาะกลับมาบ้านไม่มีอย่างเห็นง่วงหนังท้องตึงหนังตาหย่อน แล้วพากันขึ้นไปนอนกันเลยน้องไทยว่าเอ้าคือเงียบแต่ไม่ได้ยินเสียงเลย
Getting old, I have to have my afternoon nap.
ที่ไหนได้พ่อกับแม่ขึ้นไปนอน อืม
นึกว่าออกไปข้างนอก
อืมหลับสามชั่วโมงรวด
แม่แม่ต้องลองแล้วล่ะ
ว่ามันมากินอีกแล้วนี่หมอนี่หมอ
อืม
Oh, I'm liking this ham, but I'm eating it too much. Last one.
Then you can eat this one.
That's a good, good for sandwich too.
อือฮึ
That's probably what I'll have for dinner tonight. Sandwich, maybe, if anything. If I eat.
With this prawn, if you have you oh make never send prawn.
Mm, this one very good.
อันนี้
I'm gonna go and get another plate in a minute.
อืม
I wish it was a little bit warmer. I'd sit out the backyard.
อืม
Little bit cold, huh? Look sunny.
Mm. It's a wind, cold wind.
อืมโควิน
Mark, mark, mark.
มาเลย
I want to be in Patong tonight, mate.
อือฮึ
Let's go there.
We've had many New Year's Eves in Patong, haven't we?
อืม This morning I look in Facebook memory in my Facebook, right? Do me picture in Patong for six year ago. <laughs> Six year ago they come up in my Facebook.
Yeah.
Mm. You remember and you sing a song with the music, live music, remember? In the Patong ซอยเก็บทรัพย์
Oh, yeah.
And then you little bit and then you sing
Little bit now, Mum.
a little bit more and and you sing a song, remember? About six years ago นะนี่
Yeah. Yeah.
Yeah
Imagine John Lennon.
yeah yeah they come up in my Facebook today. โหชิโห six years ago. One minute I go get for you.
Oh, oh, thank you.
Six years. Mm.
We had plenty of New Year's Eves in Patong, maybe three or four.
Yeah, but here not nothing. You have to go city.
ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา
Yeah, I'm too busy.
ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็
They'll probably have something in the in Knox, but I don't know what.
ว่ากู อยู่กับกูมึงก็ว่าเขา อยู่กับเขามึงก็ว่ากู
ห้องได้แต่อย่างเดียว
แต่ตอนนี้มึงอยู่กับ ใคร
Who Mao, me or her?
ห้องได้แต่แยกห้องบนไป
เอาได้สิยะดีนะพ่อแม่ผีอืม
They're big buggers.
เนี่ ย
That's really nice. อืม Really fresh.
กรอบมาก
อืม And crunchy.
What? You buy yourself อ่ะ
I bite my cheek.
กัดโพงแก้มเจ้าของไอ้พ่อนี่เป็นอยู่เวลากินข้าวกัดโพงแก้มเจ้าของก็จะกัดฮอดดินอืมเลือดออกโหสุดยอดเลยอืมเออ
ไม่ต้องลอง
อืมมากน้องเล็กกับว่าจะแม่บอกกินกั้งไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
ฮื้อร้องมันจะฮื้อกินฮื้อร้องกำเดียว
อืม ว่า
<laughs> มันจะฮื้อร้องเป็นตัว
ตัวนั้นน่ะมีไข่อืม
ตัวน้อยๆนะ
อืม
อืมน้องเห็นอยู่ส้มๆนี่นะ
อืม เนาะอืมเนาะเอาเอาเลย
What are you going to do at Knox?
Get walk around. Baby not go because eating.
See what time is it?
อืมว่าจำคือว่าทำเลย finish. Sit eat all day with the seafood นี่นางกินเบิ้ลมึงเพราะยังทำมาจะเป็นอืมที่ไปห่างกับไปกินขาไปนอกนี่ไปเฮ็ดหยังน่ะบ่ฮู้บ่ฮู้คือกันเอาไปเดินเล่นย่างเล่นย่างห่างย่างเล่นอืม